วิ่งไปเลย
เพราะว่าเป็นการจะบอกเอาหมอนบังหัว
นั่นแหละ เออ จับนี้ไว้
แล้ว ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
ตอนนี้สถานการณ์แผ่นดินไหวเป็นปกติแล้วนะคะ ขอให้ครูหอนอน พี่เลี้ยงหอนอน นำนักเรียนมารวมกัน ณ จุดรวมพลในเวลานี้ค่ะ
เจ้า ผอ. เจ้า เหตุเกิดแผ่นดินไหวตอนนี้ จุดรวมพลมาเรียบร้อยนะคะ ละอ่อนรวมพลทั้งหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ มีนักเรียนทั้งหมด 247 คน ทุกคนปลอดภัยดีค่ะ ตอนนี้สถานการณ์เริ่มปกติแล้ว